เสียงล้อรถสองแถวเบรกดังเอียด ฝุ่นฟุ้งขึ้นมาทั้งป้ายรถเมล์ แป้งก้าวลงมาช้าๆ หิ้วถุงผ้าใบเดียว หน้าตาไม่สดใส เสื้อยืดตัวใหญ่คลุมพุง ผมแห้งๆมัดรวมไว้ลวกๆ เหมือนคนไม่มีแรงใจ บ้านไม้ที่อยู่ริมทางยังเหมือนเดิมทุกอย่าง ยกเว้นหัวใจของแป้งที่เปลี่ยนไป แม่สีเดินออกมาตั้งแต่ได้ยินเสียงรถ วิ่งมาหาลูกทันที ตาแดงๆเหมือนเพิ่งร้องไห้ พ่อจันยืนอยู่ที่ประตู ไม่พูดอะไร แต่มือกำเคียวแน่น กลับมาแล้วเหรอลูก แม่พูดแค่นั้น แล้วรีบเอาถุงไปถือให้ แป้งพยักหน้าเบาๆ ไม่ยิ้ม ไม่มองตาแม่ บรรยากาศในบ้านเงียบแปลกๆ เหมือนทุกคนมีคำถามอยู่ในใจ แต่ไม่มีใครกล้าพูด แป้งเดินเข้าห้อง ปิดประตูลงช้าๆ แล้วนั่งนิ่งอยู่ที่ขอบเตียง ผ่านไปไม่ถึง5 นาที ได้ยินเสียงแม่พูดกับพ่อเบาๆ ลูกดูไม่เหมือนเดิมเลยเนอะ พ่อไม่ตอบ แค่ถอนหายใจแรงๆ แล้วเดินไปตัดกล้วยหลังบ้าน เย็นวันนั้นทั้งบ้านไม่มีใครพูดถึงกรุงเทพ ไม่มีใครถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกคนแกล้งทำเหมือนทุกอย่างปกติ แต่ในใจแม่สีมันไม่ปกติเลย โดยเฉพาะตอนเธอเห็นว่าแป้งใส่เสื้อหลวมผิดปกติ คืนนั้นแป้งนอนตะแคงข้าง มือวางไว้บนหน้าท้อง หลับตาแน่นๆ มีเสียงสะอื้นเบาๆเล็ดลอดออกมา แม่ที่นอนห้องข้างๆได้ยินหมด แต่ทำได้แค่ร้องไห้ตามเบาๆ ตั้งแต่แป้งกลับมา บ้านหลังนี้ก็เหมือนมืดลงทันที ไม่มีเสียงหัวเราะเหมือนก่อน แป้งเอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้อง ไม่ค่อยกินข้าว ไม่เคยออกมานั่งหน้าบ้านเหมือนแต่ก่อน แม่สีคอยเอากับข้าวไปวางหน้าห้อง แล้วเดินออกมาเงียบๆ เหมือนกลัวลูกจะอึดอัด แต่บางคืน แป้งร้องไห้เสียงดัง เหมือนคนเจ็บอยู่ข้างใน เสียงมันบาดใจคนเป็นแม่ แม่สีได้แต่นั่งพนมมือบนเตียง น้ำตาไหลเงียบๆ ขอให้ลูกปลอดภัย ผ่านไปไม่กี่วัน ข่าวลือก็เริ่มแทรกเข้าหูแม่ มีคนในตลาดพูดกันว่า แป้งกลับมามีพิรุธนะ ไม่เหมือนเดิมเลย บางคนกระซิบแรงๆ หุ่นเปลี่ยนไปเยอะนะ ไม่ได้กินเยอะหรอกมั้ง คำพูดพวกนั้น เหมือนหนามที่ค่อยๆทิ่มใจแม่สีทุกวัน น้าแตนยายปากไวกว่าลมพัดเดินเข้าบ้านมาถามโต้งโต้ง แป้งกลับมานี่มีอะไรติดมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย แม่สีกัดฟันฝืนยิ้มพูดแค่ไม่มีหรอกหน้าลูกสาวฉัน แต่มือที่ถือช้อนอยู่สั่นนิดๆยิ่งวันผ่านไป แม่ก็ยิ่งเห็นอะไรแปลกๆในห้องน้ำ มีผ้าเช็ดหน้ามีรอยเลือดมีถุงยามาวางไว้ในถังและบางทีแป้งก็อาเจียนตอนเช้าๆแม่ไม่ได้โง่ แต่แม่ไม่อยากเชื่อสิ่งที่ตัวเองคิดแม่แค่หวังว่ามันจะไม่จริง แต่ทุกคืนที่แป้งร้องไห้แม่ยิ่งแน่ใจว่าลูกของแม่เจ็บมากและต้องการคนรับฟัง พ่อจันเองก็เหมือนรู้แต่พ่อไม่พูดแค่นั่งเหม่อมองต้นมะม่วงหน้าบ้านทุกเย็น บ้านทั้งหลังเหมือนจะพังแม้ไม่มีเสียงอะไรดังเลย คืนหนึ่งแม่สีเดินไปนั่งหน้าห้องแป้งเอาหูแนบประตูเบาๆ เสียงร้องไห้เบาๆเหมือนคนหมดแรง กับเสียงพูดเบาๆที่ทำให้แม่แทบขาดใจ ลูกจ๋าแม่ขอโทษที่ดูแลหนูไม่ดีพอ แม่ลุกขึ้นมาทั้งน้ำตา กลับเข้าห้องไปนั่งนิ่งๆก่อนจะพูดกับพ่อจันว่า พรุ่งนี้ฉันจะพาลูกไปหาหมอ เช้าวันนั้นแม่สีตื่นแต่ฟ้ายังไม่สว่างรีบหุงข้าวเตรียมของ พอแป้งเดินออกจากห้องแม่ก็พูดตรงๆแบบไม่อ้อมค้อม แต่งตัวเถอะลูกแม่จะพาไปหาหมอ แป้งชะงักไปครู่หนึ่งเหมือนอยากจะปฏิเสธแต่สุดท้ายก็พยักหน้าเบาๆ แม่ดีใจที่ลูกไม่ขัดขืน แต่หัวใจก็เต้นแรงแบบไม่เป็นจังหวะ ระหว่างทางไปอนามัยทั้งคู่เงียบไม่มีคำพูดใดๆ รถเครื่องที่พ่อจันขี่ก็เงียบเหมือนใจของทุกคน ถึงอนามัยหมอหญิงใจดีคนเดิมออกมาต้อนรับสีหน้าแปลกใจที่เห็นแป้ง แม่สีพูดเสียงเบาๆแต่ชัดตรวจให้หน่อยค่ะสงสัยว่าลูกจะท้อง หมอพาแป้งเข้าห้องด้านในปิดประตูลงแม่กับพ่อรออยู่หน้าห้องแบบใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ผ่านไปครึ่งชั่วโมงหมอเปิดประตูออกมาหน้าไม่ยิ้มเหมือนทุกที เธอพยักหน้าเบาๆแล้วพูดกับแม่ว่า ท้องจ้า4 เดือนแล้ว แม่สีทรุดลงนั่งกับพื้นทันทีน้ำตาไหลราวกับเขื่อนแตก พ่อจันยืนนิ่งไม่ไหวติงมือที่ถือหมวกกันน็อกสั่นเบาๆ แป้งเดินออกมาช้าๆไม่พูดอะไรแววตาไม่มีน้ำตาแต่เต็มไปด้วยความช้ำ แม่ลุกขึ้นกอดลูกแน่นไม่พูดสักคำแต่แป้งไม่ได้กอดตอบ ระหว่างนั่งรถกลับบ้านไม่มีใครพูดอะไรเลยมีแต่เสียงลมที่ปะทะหน้า ถึงบ้าน แป้งเดินเข้าห้อง ปิดประตูเงียบ แล้วเสียงสะอื้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง ตกเย็นวันนั้น ชาวบ้านเริ่มรู้ข่าว ข่าวกระจายเร็วเหมือนไฟลาม น้าแตนพูดลั่นหน้าบ้าน เห็นไหมล่ะฉันว่าแล้ว ผู้หญิงเงียบๆแบบนี้แหละ น่ากลัว พ่อจันเดินผ่านแต่ไม่มอง พูดแค่ประโยคเดียวก่อนเข้าบ้าน มันไม่ใช่เวลามาซ้ำคนเจ็บ หลังจากข่าวกระจาย บ้านแป้งก็เหมือนตกเป็นเป้าทั้งหมู่บ้าน คนเดินผ่านหน้าบ้านชะเง้อมองเหมือนดูละคร บางคนถึงกับหยุดแล้วกระซิบกัน เสียงเมาเริ่มดังขึ้นทุกวัน ทั้งหน้าร้านชำ ทั้งในตลาดสด กลับจากกรุงเทพมาท้องเลยเหรอ ไม่เห็นมีผัวสักคน แบบนี้ใครจะกล้ารับเป็นเมียวะ เสียงพวกนั้นดังพอให้แป้งได้ยิน แม่สีพยายามเดินให้เร็วขึ้นเวลาเข้าตลาด ก้มหน้าซื้อของแล้วรีบกลับ แต่บางทีก็ยังโดนแซะ แม่ค้าเอาไข่กี่ฟองจะหรือเอาเท่ากับลูกในท้อง แป้งเองไม่กล้าออกจากบ้าน แม้แต่จะยืนหน้าระเบียงก็ไม่กล้า ตอนกลางคืนยังได้ยินเสียงเด็กแถวบ้านแกล้งตะโกน แม่ไม่มีผัว แม่ไม่มีผัว พ่อจันถือไม้กวาดเดินออกมาหน้าบ้าน ไม่พูดอะไรมาก แค่ยืนจ้องพวกเด็กๆจนวงแตก แต่พอพวกเขาวิ่งหนีไป พ่อก็ถอนหายใจยาวๆก่อนเดินกลับเข้าบ้านเงียบๆ กลางหมู่บ้าน มีป้ายเขียนคำล้อเลียนแปะไว้หลังศาลา นางฟ้าตกสวรรค์หรือแค่อวดดีแล้วพลาด แม้ไม่มีชื่อแต่ทุกคนก็รู้ว่าเขาหมายถึงใคร แป้งร้องไห้จนไม่มีน้ำตา บางวันทั้งวันไม่กินข้าว แค่นั่งนิ่งๆจับพุงเบาๆเหมือนปลอบลูกในท้อง แม่สีเห็นแล้วใจจะขาด แต่ไม่รู้จะช่วยลูกยังไง จนวันหนึ่ง มีเด็กผู้ชายผิวคล้ำๆคนหนึ่ง หอบถุงน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋มาให้ แม่ผมฝากมาให้พี่แป้งครับ เขาพูดแล้วรีบวิ่งกลับ แป้งเปิดถุงดู มีโน้ตแผ่นเล็กๆเขียนด้วยลายมือหวัดๆว่า ไม่เป็นไรนะ เรายังอยู่ตรงนี้ ชื่อที่อยู่ท้ายโน้ตคือจ่อย เด็กวัดที่เคยชอบแป้งตั้งแต่สมัยยังเล่นลูกแก้วหน้าบ้าน แป้งยิ้มออกมานิดนึงครั้งแรกในรอบหลายวัน น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงตรงมุมปาก ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะยังมีคนเห็นค่า แม้ตอนที่เธอไม่มีค่าในสายตาใครเลย คืนนั้นฝนตกหนัก ลมแรงจนหน้าต่างบ้านสั่น แป้งนอนตะแคง มือวางบนพุง ใจยังเต้นแรงกับโน้ตของจ่อยเมื่อวาน เธอเงยหน้ามองเพดาน หลับตาแน่น เหมือนกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง สักพักแป้งลุกขึ้น เปิดประตูออกไปห้องแม่ แม่สีสะดุ้งนิดหน่อย แต่พอเห็นหน้าแป้งก็รีบลุกขึ้นนั่ง แป้งไม่พูดอะไร แค่นั่งลงข้างๆแล้วน้ำตาก็ไหลเงียบๆ แม่จับมือลูกไว้แน่น ไม่ถามไม่เร่ง แค่อยู่ข้างๆ แป้งเริ่มเล่าด้วยเสียงสั่นๆ ตอนอยู่กรุงเทพหนูไปช่วยเพื่อนย้ายห้อง ตอนเย็นเพื่อนชวนไปกินข้าว มีผู้ชายมาด้วยสองคน บอกว่าเป็นเพื่อนของแฟนเพื่อน เขาดูใจดี พูดเพราะหนูก็ไม่ได้ระวังอะไร ระหว่างกินหนูเริ่มมึนหัว หน้ามืด ตื่นมาอีกที ก็อยู่ในห้องคนเดียว เสื้อผ้าถูกปลดออกบางส่วน รู้สึกเจ็บข้างใน หนูร้องไห้จนหมดแรง โทรหาเพื่อนก็ไม่รับ พยายามลากตัวเองกลับหอ แล้วเก็บของหนีกลับบ้านเลย แม่ฟังแล้วน้ำตาไหล ปากสั่นแต่ไม่พูดอะไร แป้งก้มหน้าต่ำ มือสั่นเบาๆ หนูไม่รู้ว่าใครทำ ไม่มีหน้ามันเลย แต่ลูกในท้องคือของเขา เงียบอยู่นาน ก่อนแม่จะพูดช้าๆว่า ไม่เป็นไรแล้วลูก ถึงเขาไม่รับผิดชอบ แต่แม่จะไม่ทิ้งหนู แป้งโผล่เข้ากอดแม่แน่น น้ำตาทั้งสองคนไหลรวมกัน คืนนั้น ฝนยังไม่หยุดตก แต่ในบ้านหลังเล็กๆหลังนี้ มันมีอ้อมแขนที่อบอุ่นที่สุดในโลก หลังจากคืนที่แป้งเล่าทุกอย่าง บ้านทั้งหลังดูเงียบลงอีกระดับ แม่สีทำข้าวต้มไว้แต่เช้า เอาไปวางหน้าห้องแป้งแบบทุกวัน แต่เช้านี้มีเสียงเปิดประตู แป้งเดินออกมาเงียบๆแล้วพูดเบาๆ แม่ กินด้วยกันนะ แม่ยิ้มทั้งน้ำตา ลูบหัวลูกเบาๆ แล้วพากันนั่งกินข้าวเงียบๆที่หน้าชาน แป้งกินไม่หมด แต่ก็กินมากกว่าทุกวัน แม่ไม่พูดอะไร แค่ตักน้ำซุปให้เพิ่ม พ่อจันแอบมองจากสวนหลังบ้าน เห็นลูกสาวยิ้มบางๆครั้งแรกในรอบหลายเดือน เขาวางจอบลงข้างตัวแล้วเดินเข้าบ้านแบบไม่พูดอะไร วันนั้นแป้งล้างจานให้แม่ ปัดฝุ่นหน้าบ้านแล้วนั่งเย็บผ้าอยู่เงียบๆ แม่สีมองลูกแล้วยิ้ม ใจโล่งขึ้นนิดหนึ่ง แม้รู้ว่าแผลในใจมันยังไม่หาย แต่กลางคืนเสียงสะอื้นก็กลับมาอีก ไม่ได้ร้องเสียงดัง แต่แม่ก็ได้ยิน เธอเดินไปนั่งหน้าห้องลูกเหมือนเคย พึมพำเบาๆว่า แม่อยู่ตรงนี้นะลูก ถ้าลูกไม่ไหว ก็ไม่ต้องฝืน วันต่อมาแป้งขอแม่ไปฝากครรภ์ที่อนามัย หมอดูแลดี ให้คำแนะนำพร้อมน้ำเสียงอ่อนโยน แป้งยิ้มตอนหมอเปิดเครื่องฟังเสียงหัวใจเด็ก น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เสียงนี้คือคนที่รอหนูอยู่ใช่ไหม ขอบคุณนะลูกที่ยังอยู่กับแม่ จากวันนั้นแป้งเริ่มพูดกับลูกในท้องบ่อยขึ้น บางครั้งลูบท้องเบาๆแล้วก็ยิ้ม แม่สีเห็นลูกทำแบบนั้น ก็เหมือนได้เห็นแสงไฟเล็กๆที่ปลายอุโมงค์ พ่อจันไม่ได้พูดอะไรกับแป้งตรงๆ แต่เริ่มวางผลไม้ไว้หน้าห้องทุกเช้า บางวันมีมะม่วง บางวันมีกล้วยน้ำว้า แป้งเปิดประตูมาเจอทีไรก็ยิ้มออกทุกที แป้งยังเจ็บในใจ แต่ไม่ยอมให้ลูกโตมากับความเศร้า เช้าวันนั้นอากาศครึ้ม เหมือนฝนจะตกลมแรงกว่าทุกวัน แป้งตื่นแต่เช้าเดินออกมาหน้าบ้านเพื่อจะเก็บผ้าที่แม่ตากไว้ ตรงประตูรั้วมีกระดาษแผ่นหนึ่งเสียบไว้ใต้หินก้อนเล็ก แป้งหยิบขึ้นมาอ่าน ตัวหนังสือหวัดๆเหมือนคนรีบเขียน ขอโทษที่ทำให้เธอเจ็บ ขอโทษที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้น แต่อยากให้รู้ว่าฉันยังคิดถึงเธอเสมอ แป้งอ่านซ้ำสองรอบ มือสั่นนิดๆ ใจเต้นแรงเหมือนตอนเจอหมอวันแรก ไม่มีชื่อคนส่ง ไม่มีที่อยู่ มีแค่คำลงท้ายสั้นๆ โต้ง แป้งยืนอึ้งไปนาน ชื่อนี้เหมือนเคยได้ยินมานานมาก แต่ไม่เคยนึกถึง โต้ง คนขับรถกระบะส่งของในหมู่บ้านที่เคยหายไปจากหมู่บ้านพักใหญ่ เขาเคยขับรถพาแป้งไปตลาดตอนแป้งอยู่ม.ปลาย ชอบแซวแป้งตอนเด็กๆว่าน่ารักดี หลังจากแป้งไปเรียนที่กรุงเทพ โต้งก็หายเงียบ ไม่มีใครพูดถึงอีกเลย แป้งเอาจดหมายให้แม่อ่าน แม่เงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่า นี่เขาเกี่ยวกับเรื่องในกรุงเทพไหม แป้งส่ายหน้า ไม่รู้เหมือนกันแม่ หนูก็ยังงงอยู่ คืนนั้นทั้งบ้านเงียบกว่าทุกคืน แป้งนั่งลูบท้องเบาๆ ใจยังสั่นกับข้อความสั้นๆบนกระดาษ เธอไม่รู้ว่ามันคือความหวังหรือแค่ลมผ่าน แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่า ถ้าต้องรู้เรื่องแล้วเขาหายไปทำไม วันต่อมาแม่สีเจอหน้าตาโต้งที่ร้านขายปุ๋ยแถววัด เลยเดินเข้าไปถามตรงๆ โต้งทำหน้าอึ้ง เหงื่อแตกเต็มหลังเสื้อ แล้วพูดแค่คำเดียวว่า ผมไม่รู้ครับ พูดเสร็จเขาก็เดินหนีไปทันที ทิ้งแม่ไว้กับคำถามล้านข้อในใจ แป้งได้ยินเรื่องจากแม่ ยิ่งรู้สึกว่าทุกอย่างเริ่มแปลกขึ้นทุกที และคืนนั้นเอง แป้งนอนพลิกไปพลิกมา ในหัวมีแต่คำถามวนไปวนมา โต้งเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ หรือเขารู้ว่าใครทำ แล้วทำไมเขาถึงเพิ่งโผล่มาตอนนี้ หลังจากเรื่องจดหมายวันนั้น แป้งก็ไม่เคยเห็นชื่อโต้งอีกเลย ไม่มีจดหมายเพิ่ม ไม่มีใครพูดถึงเขา ทุกอย่างเงียบเหมือนไม่เคยเกิดขึ้น แต่ในใจแป้งมันไม่เคยเงียบ ยิ่งใกล้คลอด หัวใจก็ยิ่งวุ่นวาย แม่สีเริ่มชวนแป้งไปช่วยทำขนมกล้วย ห่อใบตองมัดเชือก แป้งก็นั่งทำเงียบๆ มือคล่องขึ้นทุกวัน เหมือนอยากหาอะไรทำให้ลืมคิด พ่อจันต่อโต๊ะขายขนมหน้าบ้าน เอากระต่ายขูดมะพร้าวมาวางข้างๆ เรียกลูกค้าได้เยอะพอสมควร ชาวบ้านบางคนเริ่มอุดหนุน ไม่ได้พูดจาแรงเหมือนก่อน แต่ก็ยังมีสายตาแปลกๆเวลามองแป้ง แต่แป้งไม่ใส่ใจอีกแล้ว เธอเลือกจะยิ้มให้กับทุกคนที่มาซื้อของ ถึงในใจยังกลัว แต่เธอไม่อยากให้ลูกในท้องโตมาในบ้านที่มีแต่ความเศร้า เช้าวันหนึ่งมีเสียงเรียกหน้าบ้าน พี่แป้ง ขนมหมดไหม แป้งเดินออกไปเจอจ่อยยืนยิ้ม ถือน้ำแข็งก้อนใหญ่ใส่ถุง หอบมาวางให้ที่หน้าร้าน ผมเอาน้ำแข็งมาเผื่อทำชาเย็นขายหน้าบ้าน คนชอบกินตอนบ่ายๆ เขาพูดง่ายๆ แล้วยื่นปาท่องโก๋ให้แป้ง กินรองท้องนะพี่จะได้ไม่หิวบ่อย แป้งยิ้ม รับของไว้เงียบๆ แล้วหันกลับไปทางในบ้าน หัวใจมันอบอุ่นแบบไม่ทันตั้งตัว จากวันนั้นจ่อยก็โผล่มาทุกวัน บางวันช่วยจัดของ บางวันช่วยยกหม้อแกง เขาไม่เคยถามเรื่องลูกในท้อง ไม่เคยถามว่าใครเป็นพ่อ มีแค่คำว่าวันนี้พี่ไหวไหม ทุกครั้งที่เจอหน้า แม่สีเห็นแล้วก็ยิ้มเงียบๆ พ่อจันเองก็เริ่มพูดกับจ่อยมากขึ้น เหมือนเปิดใจให้ทีละนิด กลางคืนวันหนึ่ง แป้งลูบท้องเบาๆแล้วพูดกับลูกเสียงกระซิบ แม่ไม่รู้ว่าพ่อของหนูเป็นใคร แต่แม่รู้ว่า หนูจะไม่ขาดความรัก ลมตอนเช้าเริ่มเย็นลง ท้องฟ้ามีหมอกจางๆคลุมทั้งหมู่บ้าน แป้งลูบท้องเบาๆ ยิ้มกับตัวเอง วันนี้ลูกดิ้นแรงกว่าทุกวัน แม่สีเตรียมของใส่ถุงผ้า หาข้าวหาน้ำหาผ้าอ้อมเก่าๆที่พับไว้แล้วหลายเดือน พ่อจันขัดรถเครื่องจนเงาวับ บอกว่าจะพาแป้งไปโรงพยาบาลแต่เช้า แต่ลูกในท้องเหมือนไม่รอแล้ว ช่วงสายๆแป้งก็เริ่มรู้สึกปวดบีบแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เธอนั่งก้มหน้ามือกำขอบเก้าอี้แน่น เหงื่อออกเต็มตัวทั้งที่อากาศไม่ได้ร้อน แม่สีรีบคว้าเสื้อผ้า พ่อจันขับรถเครื่องพาไปโรงพยาบาลแบบไม่หยุดพัก จอยขับรถกระบะตามหลังไปติดๆ เหมือนใจจะหลุดออกจากอกตอนเห็นหน้าแป้งซีด ถึงห้องคลอด แป้งจับมือแม่ไว้แน่น น้ำตาไหลไม่หยุด ทั้งเจ็บทั้งกลัวทั้งดีใจ เสียงพยาบาลบอกให้เบ่ง แป้งหลับตาแน่น รวบรวมแรงทั้งหมดที่มี แล้วในจังหวะหนึ่ง เสียงเล็กๆดังขึ้น ดังพอจะกลบเสียงเจ็บปวดทั้งหลาย เสียงร้องของเด็กคนหนึ่ง ที่เปลี่ยนความเงียบในใจแป้งไปตลอดชีวิต แป้งหลั่งน้ำตาออกมาอีกรอบ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเจ็บ แต่เพราะมีชีวิตหนึ่งกำลังหายใจอยู่ตรงหน้า แม่สีก้มลงหอมหน้าผากลูกสาว พูดเบาๆว่า ยินดีต้อนรับนะ คุณแม่คนใหม่ จอยยืนอยู่นอกห้องคลอด พอได้ยินเสียงร้องของเด็ก เขาก็เงยหน้ามองเพดาน แล้วหลุดยิ้มทั้งน้ำตา2 วันต่อมา แป้งอุ้มลูกกลับบ้าน เด็กตัวเล็กนอนหลับอยู่ในผ้าห่มสีขาว พ่อจันทำชั้นวางขวดนมไว้ให้เองกับมือ แม่สีเย็บปลอกหมอนใหม่จากผ้าถุงเก่า แป้งตั้งชื่อลูกว่าน้องแสง เพราะเขาคือแสงสว่างในชีวิตที่มืดมนมานาน ทุกคนในบ้านเดินเบาพูดเบา เหมือนกลัวจะปลุกความสุขที่เพิ่งลืมตาดูโลก หลังจากน้องแสงคลอดได้เดือนกว่า บ้านหลังเล็กก็ไม่เหงาอีกต่อไป เสียงร้องเบาๆของเด็กกลายเป็นเสียงที่แม่สีกับพ่อจันฟังทุกวันด้วยรอยยิ้ม แป้งเริ่มกลับมาแข็งแรง ตื่นแต่เช้าอุ้มลูกออกมานั่งตากแดดหน้าบ้าน มือข้างหนึ่งอุ้มลูก อีกข้างซ้อนถ้วยขนมใส่ถุง เตรียมขายให้คนในหมู่บ้าน จอยยังมาเหมือนเดิม บางวันอุ้มลูกให้แป้งกินข้าว บางวันช่วยล้างขวดนม เขาไม่พูดมาก แค่ยิ้มและคอยอยู่ใกล้ๆแบบไม่เร่งอะไร วันหนึ่งแป้งกำลังตากผ้าอยู่หลังบ้าน จอยเดินมาเงียบๆแล้วพูดว่า พี่แป้ง ผมขอพูดอะไรหน่อยนะ แป้งหันมามอง จอยสบตาแล้วพูดต่อช้าๆ ผมไม่ได้สนว่าใครเป็นพ่อของน้องแสง ผมแค่อยากอยู่ตรงนี้ อยากช่วยเลี้ยงอยากอยู่ด้วยอยากเป็นคนที่พี่ไว้ใจได้ แป้งนิ่งไปนานไม่ตอบ แต่น้ำตาไหลออกมาเงียบๆ มือหนึ่งเช็ดน้ำตา อีกมือยื่นไปจับแขนจ่อยเบาๆ แล้วพยักหน้า วันถัดมาทั้งหมู่บ้านตกใจอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ข่าวลือ จ่อยจูงแป้งไปที่อำเภอ พาน้องแสงไปด้วย แล้วเซ็นชื่อเป็นพ่อเด็กอย่างเป็นทางการ พ่อจันเดินตามไปเงียบๆ แม่สียืนยิ้มหน้าบาน น้ำตาไหลจนต้องใช้ชายผ้าเช็ด ลูกไม่จำเป็นต้องมีพ่อแท้ๆเสมอไป ขอแค่มีคนที่รักเขาจริง มันก็ดีพอแล้ว วันงานขึ้นบ้านใหม่ของร้านขนมหน้าบ้าน คนทั้งหมู่บ้านมากันครบ ไม่มีใครเมาอีกเลย มีแต่เสียงอวยพรเบาๆ และคำพูดว่าดีแล้วแหละ จ่อยมันรักแป้งจริง แป้งยืนอุ้มลูกอยู่ข้างจ่อย หันไปมองหน้าเขาแล้วกระซิบเบาๆว่า ขอบคุณนะ ที่ไม่เคยปล่อยให้ฉันล้มคนเดียว แสงแดดช่วงเย็นส่องมาตรงหน้าบ้าน เสียงหัวเราะของเด็กๆวิ่งเล่นกันสนุกสนาน แป้งยิ้มทั้งน้ำตา ก้มลงหอมหน้าผากน้องแสงเบาๆแล้วพูดว่า เราไม่ต้องรู้หรอกว่าพ่อหนูเป็นใคร แค่รู้ว่าเราจะรักกันให้มากที่สุดก็พอแล้ว